สวัสดียามเช้าค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาออกกำลังกายก็เลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ตอนนี้หน้าร้อนแล้วนะคะ ก็จะมีดอกไม้หน้าร้อนเนี่ย บานเต็มเลย อันนี้ต้นชงโค ดอกอินทนิลนะคะ แล้วก็ ดอกคูณ คือตอนนี้จะบอกว่า ดอกไม้ออกดอกเยอะมาก นี่ยามเช้านะคะ ได้กลิ่นหอมของดอกไม้อบอวลไปหมดเลย แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นดอกอะไร เนี่ยดอกอินทนิล ออกดอกเยอะมาก อินทนิลตะแบกเนี่ยเขาคล้ายๆกัน สีม่วงสวยมาก สวยจริงๆค่ะ ต้นไม้เขียว ก็ออกดอก เขาจะบานพร้อมกัน
อันนี้ก็คือต้นประดู่นะคะ
แล้วก็ร่วงพร้อมกัน ดอกประดู่ นี่ก็จะเป็นดอกประดู่ <sighs> ดอกคูณ เอาแล้ว เอาแล้ว <chuckles> อันนี้ก็มาถึงต้นแคนาตรงนี้แล้วค่ะ ก็จะมาเก็บ แคนากันทุกคน ตอนนี้เขาออกดอกเยอะ ช่วงนี้แคนาออกดอกเยอะมาก เก็บไปกินกับน้ำพริกนะคะทุกคน นี่ดอกไม้หน้าร้อนออกเยอะมาก นี่เป็นต้นแคนา ที่เขาปลูกไว้นะคะ ก็ทยอยออกดอกทยอยร่วง บรรยากาศ ให้ทุกคนดู ดอกไม้สวยมาก เนี่ยต้น ตะแบก สะเหลาหรือตะแบกไม่แน่ใจ นี่บรรยากาศ ดอกไม้หน้าร้อนนะคะทุกคน โอ้นี่ดอกคูณสวยมาก ช่วงนี้ออกดอกเยอะเพราะว่าหน้าร้อนแล้วเนาะ ปกติเขาก็ออกดอก ตลอดปีอยู่แล้วแหละ แต่ว่า เขาจะออกดอกเยอะๆ ตอนหน้าร้อนนี่แหละค่ะ ก็ส่งภาพบรรยากาศต้นไม้ดอกไม้นะคะ สีสันหน้าร้อนดอกไม้ชนิดต่างๆนะคะ ที่บ้านเรานะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกเยอะเลยนะคะ ให้กับท่านผู้ชมเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ